ต่อคลิปเชฟยันเนี่ยน่าถ้าฟังเชฟยันน่าจะได้2คลิปเพราะยังยาว
มึงบอกมาเลยมึงบอกมาเลย
ต่อเลยค่ะ
มึงบอกมาเลยมันชั่วอะไรมึงบอกมาเลย
ดูคลิปเชฟยันอยู่นะเนี่ย
แน่นอนไปหย่าเลยวันจันทร์ไปหย่าเลยไปเลยกูจะไม่ใส่วันปอบพันปอบแล้วกูจะไปหย่าล้าง เออ กูจะไปหย่าล้าง
ไอ้นี่ขอให้ดูสีหน้า FC ที่เป็น YouTube ที่ติดตามข่าวกกอกว่าเขาฟังเขารู้ ก็ให้ดูสีหน้ายัง ว่ารู้สึกยังไงนะไม่ต้องถามความรู้สึกมันบางครั้งมันก็โอเคบางครั้งสำหรับเราเนาะ ครอบครัวบ้านเรานะพ่อแม่ลูกบางทีเราก็ <laughs> ไม่อยากให้เห็นภาพนี้นะมันหดหู่ใจ
มึงอยู่ มึงก็เต็มแบ่งสมบัติเลยอีหลา
คลิปนี้ไปทั่วโลกนะเนี่ย หลายคลิป
กูก็เหลืออดเหมือนกันนะกูอุตส่าห์นะอุตส่าห์ซื้อของมาฝากมึงนะมึงยังไม่รับของกูเลย
กูซื้อกินเองก็ได้
อ๋อมึงมีเงินเพราะอะไรเพราะกูเอามาให้มึง เงินอะไรกูให้มึง
เออ
กูให้มึงเงินมึงไม่มีได้แค่600 บาทเอง ข้าวนาของกูทั้งหมดเลยที่ดินของกูทั้งหมดเลยบ้านเรือนสมสร้างด้วยกันแบ่งกันเลย
มึงก็เลยไปหามันมึงออกไปกี่เดือนแล้ว
อ๋อกี่เดือนแล้วดีแล้วที่มึงยอมไปหย่ากับกูดีแล้วที่มึงไปยอมหย่ากับกูวันจันทร์ไปหย่าแน่นอนไปเลยไปเลยมึงต้องไปกับกูให้ลูกมึงพาไปกูจะไปเอง
อีก 30 นาที
เอา ไม่ใช่บักลาแล้วใช่ใช่ใช่บักลา
หนึ่งคลิป
ใช่แล้วเพราะว่ากูเป็นลูกชายลา
ลูกชายรักกับลูกชายผีบ้า
มึงก็ผีบาคือกันมึงก็ผีบาคือกัน
ไฟนั่นเสียใจ
เสียใจไม่ต้องพูดเสียใจกูก็เสียใจคือกัน
เสียใจที่ ว่าโอ้เพิ่น
โอ้ยอย่าไปคืดอย่าไปคืดโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วมึงเชื่อคนดีแล้วมึงเป็นไงมึงเชื่อคนดีแล้วเป็นไงมึงมาผีบ้ากับกูทำไม ฮะ มึงมาผีบ้ามึงมาเอาผัวผีบ้าทำไม
Der längste Winter geht zu Ende. Also mach dir dein Ostern zum Genuss.
มาโฆษณา ดูให้แก หน่อย
Mach dein Ostern
ขออนุญาตเด้อเวลาหน่อยอ้าวจบอีก <laughs> ของแกก็คงเอามาขนาดนี้เนาะเชฟยันก็ไม่ได้ยาวมาก
นะครับถึงแล้วนะครับ
โอเค เราก็พูดคุยกันนิดนึงคลิปก็ได้2 นาทีเองเนาะก็ต่อจากคลิปนั่นแหละ แต่ว่าแชร์สิเขาก็มาทำนะ มีตั้งหลายคลิปตะกี้นี่เพิ่งดูคลิปของเชฟยันอันนี้มาดูคลิปของ หลายคลิปแล้วที่เปิดไปเจอ เนี่ยนี่ก็เจออีก
ไปอยู่แล้ว ต้องไปล้างทะเบียนกันเลย
นี่ก็มีอีกนะ
แบ่งสมบัติกันเลยคนละครึ่งแบ่งไปเลย คนละครึ่งแบ่งไปเลย มึงไปฟังคลิปนะ
เออดึงมาสิดึงมาสิบ้านเนี่ยเอาไปเลย แต่ชั่วอะไรมึงบอกมาเลย
ไม่ต้องบอกเขารู้ทั้งโลกเขารู้ทั้ง
มึงบอกมาเลยมึงบอกมาเลย มึงบอกมาเลยมันชั่วอะไรมึงบอกมาเลย เออ เออแน่นอนไปหย่าเลยวันจันทร์ไปหย่าเลย
แล้วอูเนาะ ก็ไม่รู้เวรกรรมอะไรของพวกเขาอ่ะ ก็ไม่อยากให้ นะครอบครัวจะอยู่ดีมีจนมีสตินิดนึงถ้าลงคลิปลงอะไรนี่มันประจานครอบครัว ถึงไงพ่อแม่ลูกมันก็เป็นสถาบันครอบครัวเนาะถึงจะเป็น ชาวบ้านธรรมดาเราก็ รักษาสิ่งนั้นไว้คนเราไม่รู้จะตายจากกันเมื่อไหร่ ทำไปแล้วมันถ้ามันเป็นแผลในใจอ่ะไม่ทำดีกว่า ถ้าคนในครอบครัวไม่รักกันใครจะมารักเราใช่ไหม นี่ก็4 นาทีแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเลิกงานมาประมาณ6 โมง ก็จะโทรหาน้องแหม่มว่าติดต่อเรื่องสินค้านั่นแหละใครสนใจนะไทญ้อนอาจจะมีพวก เพื่อนเขามาฝากขายเรื่อง พวก เครื่องใน อะไรอย่างเงี้ยพวกพันเส้นพวกไส้ตาลพวกม้ามพวกอะไรของแกมีหมดดีเดอแกก็มีนะ แกก็ซื้อ น้ำปลาร้าน้องแหม่มไปก็คือ ของน้องแหม่มนี่ก็มาขายก็ไม่ได้เอาอะไรกับเพื่อนหรอกก็ให้กินโปรโมทช่วยกันอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ซื้อไปโอ้พี่ก็มีสินค้าช่วยพี่หน่อยเธอทำช่องสนุกสนุกไม่ใช่เหรอก็เอามาพี่ถ้าหนูขายพี่ได้พี่ก็นั่นแหละเอาของพี่มาขายพี่ก็ซื้อของหนูที่เอาจากเพื่อนอีกคนนึงมาขายก็ไปหนูเป็นตัวกลางไม่เป็นไร ก็ขายไปสนุกสนุกมีเพื่อนฝูงเข้ามาดูใน YouTube ตัวแกเองก็อยากจะทำ YouTube ด้วยเพราะแกขายของเยอะวันหนึ่งวันหนึ่งแกส่งเกือบ50-60 โลเหมือนกันนะพวกเครื่องในเนี่ยขายดีมาก ถ้าขายประมาณ กิโลเดียวนะแกเอากิโล15นะ ก็ จริงแล้วเขาก็ได้กำไรแกก็ได้กำไรนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ต้องจัดค่าซอกค่าส่งอะไรนี้ด้วยเนาะทำธุรกิจมันก็ต้องมีกำไรแต่เราไม่ได้เอากับเพื่อนนะคะ แต่ถ้ายก5กิโลนี่เขาจะเอาโลละ10นะให้ไป ตึกตรองว่าจะเอา5โลหรือจะเอาโลเดียว5บาทนะ5ออยนะห่างกันเยอะ <laughs> ถ้าเป็นเราก็นั่นแหละก็ต้องเอา5โลใช่ไหม ก็อย่างของน้องแหม่มเนี่ยน้ำปลาเขาให้เรามาขายพี่ขวดละ5บาท5ออยสิมติดบาท เราก็พี่จะขาย5ขวด20ก็ได้นะโปรโมทสินค้าเราก็โอเคไม่มีปัญหาเพราะว่าเรา อยากโปรโมทสินค้าให้มันได้วิ่งอยู่แถวนี้ให้รู้จักกันให้เราก็ทำ YouTube สนุกสนุกของเราไปด้วยมีคนสนใจไม่ได้สนใจแต่สินค้านะมีคนขยันอยากทำ YouTube เยอะมาก <laughs> เพื่อขายสินค้าเพื่ออะไรก็แล้วแต่เราก็บังคับมันว่าเดี๋ยวมาทำให้แต่คุณต้องมาติดตามเรานะจ๊ะ <laughs> เลิศ โอเคแต่ถึงยังไงรายได้หลักของเราก็มาจากการทำงานค่ะไทญ้อก็จะไปทำงานก่อนนะคะเจ้านายก็จะแหงนดูนาฬิกาแล้วมันทำอะไรของมันอยู่ <laughs> ได้เวลาทำงานแล้วค่ะโอเคค่ะรอบบ่ายเจอกันนะคะ บ๊ายบาย